หัวเราะเหี้ย
ค่อยคือคนเหนือ ลองลองพูดภาษา
ค่อยมันเป็นอีสานเว้ยมึง
เออมันภาษาผสมผสานกันนะค่อยคือคนเหนือ ค่อยชอบกินเนื้อ
มึงจะเอาอีสานมาผสมกับเหนือไม่ได้นะเว้ย
ค่อยกินแต่เนื้อ
เนื้อ
เออกินกินเนื้อเป็นบ้องบ้อง
บงบง ไม่ใช่ไอ้สัส
เอาคนละเหนือใช่ไหม
เลว
เออเดี๋ยวภาษาเหนือเนี่ยกูจะถามหน่อยได้ไหม
อืมถามอย่างก็ว่ามา
แล้วแล้ว ผลไม้เนี่ยมันจะเรียกไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่แต่ละภาคก็เรียกไม่เหมือนกันกูรู้
แม่น
อ่าสมมติว่าอ่ามะม่วงอ่ะมะม่วง
มะม่วง
มะม่วงก็มะม่วงเลยเหรอ
เออมะม่วง
อ่าแล้วแล้วไอ้ มังคุดมังคุด
มังคุดมังคุด มังคุด
มังคุดก็มังคุดเลย
ก็มังคุดปะ
อ่าแล้วก็พุทราล่ะพุทรา
เออน่าจะ กูลืม พุทราบะตัน
อ๋อมะตันอ๋อ
อืมบะตัน
อ่าแล้วก็ไอ้เนี่ย ไอ้ มะละกออะมะละกอ
บะกล้วยเตด
ฮะ
บะกล้วยเตด
บักกล้วยเต้นอ๋อ
อืม
บะกล้วยเต้นอ๋อเออแล้วแล้วไอ้แล้วไอ้เนี่ย
อ่ะ
มะยมล่ะมะยม
อ่ะ มะยมอืม
ก็มะยมเลย
อ๋อมายม
มันมันมีอะไรภาษาแปลกๆวะมี
มันจะแบบมันจะแบบเป็นเป็นแบบ
อ่าแล้วแล้วแล้วมีภาษาอะตัวไหนแบบแปลกๆบ้างอ่ะเป็นสัตว์อะสัตว์สัตว์
สัตว์
มึงเลย
ไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่เหี้ยไม่ใช่
ถ้าสัตว์มันก็เรียกเรียกตามชื่อเลยนะมันก็ไม่มี
เอาไม่ใช่อ่ะ
อ๋อ
อะไรส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเป็นแบบพวกกิริยาอะไรอย่างงี้มากกว่าที่จะแบบไม่เหมือนกัน
อืม อืม ไอ้เหี้ยเอากิริยามาเล่นกับกูทั้งนั้น กิริยาท่าทางเหรอใช่ป่ะหรือกิริยาแค่คำเป็นคำพูด
อืม
อ๋อแบบสมมติว่าอ่านั่งนั่งเงี้ยนั่งนั่ง
ใช่ นั่งก็นั่งไงแต่แต่หมายถึงว่าเดินใช่ไหมอีสานก็จะเป็นย่างอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า อ่า ย่างย่างเนี่ยเออ
เออแต่ ของของกูก็แบบเป็น อะไรเตียว
เตลเช็ดแค่ภาษาใหม่สัตว์อะ
เออเตียว
อ่าเต้วเต้วอย่างเงี้ยเหรอ
เตียวไม่ใช่เตียวไอ้
อ๋อเต้ว เตวต่อเต่าใช่ไหม
เออเตียวเตียว
เต้วเตวเตวเตวเฮ้ยเตวเตวหน่อยเตวเตวหน่อยดิ
เข้าใจเตียวไปโวย
เฮ้ยเว้ยถ้าแบบ
โอ้ย
เข้าใจเตียวไปโวย
อ่าสมมติว่าเสียงแรงๆเงี้ยแรงๆเออเหมือนกันมันมันภาษาอีสานเลย
แหงแหง เออ
แล้วก็เย็ดแหละ
แล้ว
สัตว์
ไอ้เหี้ยคน
เอ้ากูไม่รู้
yes หรือเปล่า yes
ไม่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 ใช่อย่างนั้นเย็ดเลย
yes มึง
เอ้ากูอยากรู้ไอ้จริง
yes ก็ yes ไงเออ
ก็เย็ดเลยเหรอ
อืม
เอ้าคนอีสานเขาจะเรียกว่าซี่ซี่กันซี่กัน
ซีกัน
ฮะ
yes ดอ yes
ก็เย็ดเลยเหรอ
เออก็ yes
เออมันแปลกมัน
เออ มันเหมือนมันเป็นคำใหม่ปะไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อคือแบบ
เอากันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เออเขาเอากันแหละคือมันเป็นภาษาอีสานมันจะเรียกว่าซี่กันเนี่ย
แต่มัน เออแต่เหนือไม่มีก็เย็ดก็เย็ด
อ๋อ เออเย็ดก็เย็ดเลยใช่ไหมเฮ้ยเย็ดมันเป็นมันเป็นภาษาของภาษาภาคกลางอะมันคงแบบไหลเข้าเหนือมั้ง
เออ
แล้ว
ไหลเข้าเดือเหี้ย
พูดเป็นขี้เลยไอ้เหี้ย
แล้วกูอยากจะรู้อีกคือมันมีภาษาอะไรแบบกูฟัง
พอดีเลย
มึงนี่ขี้รู้นะขี้ถามนะมึง
แล้วแบบ เออกูกูสงสัยกูเป็นคนสงสัย
อ่า
ขี้
อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
กูเป็นคนขี้สงสัยมากเลยแล้ว
สงสัยหาย
เออว่ามา
แล้วสมมติว่า อ่าอะไรวะเดี๋ยวคิดก่อน พูดล่ะพูดพูดว่าอู้ใช่ไหมเออใช่
อู้อืม
อ๋อพูดว่าอู้อะไรอีกวะมันมีอะไรแปลกๆอะลองพูดดิมึงคิดลองคิดให้หน่อยดิ
กูไม่รู้อ่ะกูไม่รู้ว่าอะไรมันแปลกเพราะว่ากูพูดจนมันมันเออได้ปะเออ
เออพูดจนชินใช่ไหมกูก็ไม่รู้ว่า อ่าเป็นภาษาอีสานนะกูลองคิดก่อนว่าภาษาอีสานบ้านกูไหนแปลกแล้วจะมาเทียบกับบ้านมึงกัน อ่าเอาเป็นแบบ
เออ
ชักว่าวอ่ะชักว่าว
จักว่าว
เออ
จักว่าว
เออชักว่าวก็ชักว่าวไงแล้วตบแล้วแล้วเกี่ยวเบ็ดล่ะ
เกี่ยวเบ็ด
ก็กูว่าไม่ใช่แล้ว ว่าไม่ใช่แล้ว
เออไม่ใช่กูล้อเล่นกูล้อเล่นไอ้เหี้ย
กูนี่กูแบบคิดเลยนะว่าแบบเกี่ยวเบ็ดเฮ้ยอะไรวะ
เอาไม่รู้เกี่ยวเบ็ดเหรอ
ไม่ไม่หมายถึงว่าเกี่ยวเบ็ดแล้วภาษาเหนือเขาพูดว่าไงวะอะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs>
เออก็เอากับเขาด้วย
ไอ้เหี้ยมึงคิดตามขนาดนั้นเลยทำไมมึงซื่ออย่างวะ
กูเป็นผู้หญิงซื่อๆมั้ง
ไอ้สัสเมื่อกี้บอกใสๆเลย
อ๋อซื่อ ซื่อบื้อ
ซื่อๆซื่อๆไม่ใช่บอกใส่ใจ
ซื่อบื้อเหี้ย เอางี้เอางี้เอาเป็น
ไอ้สัตว์
คิดก่อนว่ะกูคิดคำไม่ออกเว้ยเอาเป็นแบบว่าอร่อยอร่อยอะอร่อย
อืม ลำ
อ๋อลำเหรอลำลำลำแต๊ะแต๊ะอย่างเงี้ยใช่ปะเออใช่ใช่ใช่อร่อยแล้วลองว่า
อืม เออ
ปลาร้าปลาร้าปลาร้า
ปะฮะ
ปลาฮะ
เออปะฮะ
ปลาฮะอ๋อมันเป็นแบบเสียงแบบคนละสำสำเนียงเฉยๆน่าจะเป็นแค่สำเนียงวะ
ใช่
เฮ้ยมันมีอะไรแปลกๆเหรอคิดไม่ออกจริงๆเนี่ย อยากจะรู้ภาษาเหนือนะเพราะภาษาเหนือมันแปลกๆเออ
ฮะ มึงมึงเรียกส้มตำแต่บ้านกูเรียกตำส้ม
ไม่บ้านบ้านกูไม่ได้เรียกว่าส้มตำ บ้านกูเรียกว่าตำบักหุ่งตำบักหุ่งอยากกินตำบักหุ่ง
กูเรียกตำส้ม อ๋อตำบอกฮุ่ง
เออ อ่าประมาณนั้นเฮ้ยกูจะตะโกนทำไมวะไอ้สัตว์
บอกเขาเพื่อน
ฮะ
เออ
บอกก็เพื่อนเพื่อนอยู่ขอนแก่น
อ่าตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
เออ
อ๋อเพื่อนหนูขอนแก่น มึงมึงลองถามมึง
ไม่ไม่หมายถึงหมายถึงว่ามึงหมายถึงเพื่อนถามว่ามึงหมายถึงกูอะคุยกับใครกูบอกว่าคุยคุยกับเพื่อนเพราะว่าเห็นกูพูดอีสานไงแล้วบอกว่า
อ๋อ อ่า
อ๋อเพื่อนอยู่ขอนแก่นอะไรอย่างงี้
อ่าแล้วแล้วกูจะพูดอีก กูจะถามอีกกูเป็นคนขี้ถาม
ขี้สงสัยกับมึงอะตอนนี้
อ่ะ ว่ามา
นะคิดก่อน
ไปย่อยนะไอ้เหี้ย
อะไรวะ อะไรคือย่อย
<laughs> พูดมากอะจะไปย่อย
อ๋อแต่ย่อยคือแบบว่าพูดมาก ลองลองลองเออสมมติว่า
เออ ร้านปิด เออร้านปิด ว่ามาว่ามา
กูไม่มึงมึงพูดภาษาเหนือกับกูเดไอ้เหี้ยกูอยากจะฟังภาษาเหนือ
อ่าได้ก็อู้มาแหละ
เขาอุ้มมาแล้วอะไรคืออุ้มมาแล้ว
ก็อู้มาแหละ
อ๋อก็กูมาแล้ว
เอาแลแลแลแปลว่าเห็นใช่ปะ
ก็ ก่ออู้มาแหละ
แล้วเห็นล่ะ
ก็พูดมาสิ
อ๋อก็พูดไม่สิ
อ่ะแล้วแล้วแล้วเห็นล่ะเห็นล่ะ
เห็น
มองเห็นนะมองเห็น
หัน
หันหันหัน
หัน
หันเหรอ
เออหัน
เฮ้ยถ้าถ้าเป็นภาษาบ้านกูก็จะหันนะก็จะแบบหันหัน
หันก่อ
หันก็
รู้สึกว่าเห็นไหมเห็นเห็นไหมก็หันก่อมึงหันก่ออย่า
อ่า อ๋ออ๋อ
เออ
แปลกว่ะเฮ้ยแปลกแปลก อ่าถ้าบอกว่ามองถ้าบอกว่ามองมองมอง แบบว่าให้มองอ่ะฮะ
พอ พอ
พอ
ถ้าถ้ามองไม่เห็นก็พอบ่หัน
อ๋อบ้านบ้านกูจะเรียกว่าแนม
เออ
คำว่าแนมแปลว่ามอง
แนม
แนมแนมเห็นบ่น่ะให้แนมเห็นบ่น่ะอะไรประมาณนั้นแนมเห็นบ่บักค่ำอย่างเงี้ย
แนม อ๋อ เห็นก็คือเห็นนี้เลยเหรอ
อ่า ไม่แนไม่คือแนมอ่ะ
แนมเห็น
แนมแนมมันเหมือนคล้ายๆกับมันเป็นภาษาแบบควบคู่เข้าไปอ่ะให้มันเป็นเหมือนเงี้ยอ่ะแนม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 ดูแนมดูอย่างเงี้ยมันเหมือนคล้ายๆกับตัวตัวช่วยอ่ะเป็นเป็นภาษาช่วย
แนมเห็น แนมดู
เป็นภาษาอีสานนะเหมือนว่าถ้ามองมองดูอย่างเงี้ยอันนี้แนม
เออ
แนมอย่างเงี้ยเออแนม
แนมแนมดู
อ่าแนมดูอะไรประมาณนี้ <laughs> แนมดูเป็นสัตว์ด้วยฟัง
ไม่รู้
มันแปลกๆไงไม่รู้เหี้ย
งง
แล้ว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 นี่
เออ
อย่าว่ากูลามกนะ
อะไร
ไอ้เพราะไอ้ไอ้นั้นล่ะไอ้แบบ
เออเออ ไอไหน
ไอ้นั่นอ่ะไอ้วังขาของของผู้ชายเขาเรียกว่าอะไร
ไอไอไหน ก็พูดเหมือนกันเลย
เออบ้านกูไม่เรียกว่าอ่ะเราของมึงว่าควยก็ควยอ่ะอย่างเงี้ย
เออ
ฮะบ้านกูเรียกว่าหำ
เออ หำมันเป็นไข่ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่หำก็คือหำเลย <laughs> ไข่ก็คือไข่
<laughs> เอาเหรอกูไม่รู้
เออนั่นแหละ
เอาเหรอ
เออเจ๋งเจ๋งดีนะแล้วแล้วไอ้นั้นล่ะไอ้ของผู้หญิงล่ะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไร
ของกูก็เป็น อะไร ก็เป็นแบบแบบนั้นเลย
ก็เรียกว่าจิมเหรอ มันเรียกได้หลายภาษานะ
อืมก็แบบนั้นเลย หีอะนะ
<laughs>
ทำไมมึงขี้สงสัยวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคือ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 มึงคือต้องการให้มันพูดใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่กูอยากรู้จริงๆว่ามันแปลกไง
คือคือมึงต้องการให้มันพูด
รำคาญมึง
คุณรู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยกูงงอะ
คุณต้องการให้มันพูด
เฮ้ยลองลองลอง
ไอ้เหี้ย
มันมันต้องมองแล้วแบบว่าอะไรอีกหีเหรอก็หีเลย
อืม เออ
เฮ้ยมีจิ๋มไม่จิ๋มเหรอจิ๋มนี่คือภาษาเรียบร้อยใช่ป่ะ
มันก็เหมือนแบบแบบแบบเหมือนเออใช่เรียบร้อยเหมือนแบบคน
อืม
แบบไม่อยากพูดเขาก็พูดกัน
เออเจ๋งดีเจ๋งดีว่ะ เออแม่ง
มีหลายคำที่แบบมันไอ้นี่มึงอย่างหกล้มมึงอะไร
หกล้มเหรอ
เออ
ล่มเฮ้ยหกล้มก็พูดยังไงก็แบบหกล้มก็
สะดุด
มา
อย่างเงี้ย
สะดุดเหรอสะดุดก็
เออ
ไอ้เดี๋ยวเราคิดก่อน สะดุดก็คองคองเออคอง
ภาษามึงเนี่ย คล่อง
คองเออคองคองงาคองคองหินล่มเงี้ยอ่า
อ๋อ
อ่า อ่าแล้วแล้วแล้วมึงล่ะ
อ๋ออะไรอ่ะหมายถึงสะดุดหรือหมายถึงหกล้ม
ก็สะดุดอ่ะ
ถ้าสะดุดก็
ไม่พูด
มีหลายอย่าง
อ้าวไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ชิบหาย
สะดุดก็เหมือนปกกระเดกปอกกระแดกอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมน่ารักจังเลยไอ้เหี้ย
นะ เฮ้ยทำไมน่ารักจังวะไอ้เหี้ย
ทำไมน่ารักจังเลยไอ้เหี้ย
ตะกะแดก ของกูจะจะคู่ของ
ปอกกระเดก
เออตะกะด็อก
ถ้าแบบถ้าแบบล้มก็เต่า
เต้าเต้าเหรอ่ะ
เออ
ขอเต้าหน่อยขอเต้าหน่อย
เออ เต่า
เต้าบ้านกูคือแบบ
ล้มไอ้เหี้ย
เต้าเต้าคือแบบเอามือเอามือจกอะรู้จักคำว่าจกไหม
เออจกทำไม
จกก็คือแบบเอามือล้วงเข้าไปอ่ะ
อืม
เออจกเขาเรียกว่าจกเออ
อ๋อ
แต่ขอแบบว่าจกจกอันนั้นหน่อยอย่างเงี้ย
ขอจกหน่อย
เออขอ รู้จักคำว่าจกใช่ไหม อ่า
เออ
เออเขาจกหน่อย
แล้วอันนั้นคืออะไร
เขาจกหน่อยฮะอะไร ฮะอันนั้นเหรอไม่คืออันนั้นก็คือกระเป๋าอย่างเงี้ยเสื้อผ้าอะไรแล้วก็แล้วแต่
อ๋อ อ๋อ
ขอให้มันมีรูก็จกได้
อ๋อ
นี่
ไอสัตว์
แล้วเลย
มีรู้ก็จบได้
พอเหอะ
โอเคพอพอแค่นี้แหละ